โอ้สวยมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องอาอิ๋ง YouTube นะคะ วันนี้พามาเยี่ยมชม สวนพี่ตู้หรือยายตู้นั่นนะคะแม่ค้าขายผักบุ้งนะคะ วิธีการที่เราจะปลูกผักบุ้งหน้าแล้งนะคะ ตีแปลงนะคะ ตีแปลง แต่พี่ตู้ก็จะทำอยู่ประมาณกั้ว แต่พี่ตู้ก็จะทำแปลงอยู่ประมาณกว้างเมตร 20นะคะ ความยาวคือเราไม่กะนะคะ เราจะอยู่ที่สถานที่นะคะ ทำกว้างมาก อันนี้คือเรามาดูเมล็ดนะคะนี่ เมล็ดที่เราจะเตรียมนะคะ เตรียมปลูก คือแช่น้ำนะคะ แช่น้ำพอเม็ดมันเต่ง เหมือนกับเราแช่ถั่วเขียวจะ แช่ถั่วเขียวนะคะ พอมันเต่งตึงขึ้นมาเราก็เอาขึ้นมาห่อผ้านะคะ เคยลงคลิปให้ดูอยู่ให้มันงอกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมาหว่านเกิดดีมาก เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าในช่วงมีทุกระยะเลยค่ะพี่ตุ๊หว่านไปนะคะ1วัน2วัน3วัน4วัน5วันมีทุกขนาดเลยค่ะนุ่นเห็นไหมสวยงามมากค่ะ นี่นะคะปลูกผักบุ้งหน้าแล้งค่ะ จะต้องรดน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะหว่านนะคะ จะหว่านนะคะ แนะนำเพราะว่าจะเกิดดีมาก ดินเขาจะได้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตู้หว่านให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ไงนะคะ เดี๋ยวมาแชร์อีกครั้งนะคะ เนี่ย รดน้ำแล้วก็เอา คาด กวาดหน้าดินค่ะ เนี่ยมาดู อันนี้ปลูกผักบุ้งหน้าแล้งนะคะ พี่ตู้จะทำให้ดูค่ะ จะกวาดนะคะ กวาดแปลงอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครอยากปลูกผักบุ้งขายนะคะ ปลูกผักบุ้งหน้าแล้งค่ะ เกลี่ยหน้าดินเลยนะคะนี่ จะทำ กินค่ะ แล้วก็หวานนะคะ นี่ เดี๋ยวจับภาพไกลๆให้มองเห็นพี่ตุ๊หวาน ค่ะ หวานเมล็ดผักบุ้งนะคะ เมล็ดผักบุ้งก็
เดี๋ยวบ้านเนี่ยเขาจะปุ๋ยบ้านนี่เบิ่ง
นี่แหละนะคะ
นี่ปล่อยหันไปย่างแบบปุ๋ยอย่าปุ๋ยได้ละ ปุ๋ยนั่นปุ๋ยหุ่นจนหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีตรงไหนเบิ่งเบิ่ง
ค่ะ
จะเข้าไปอยู่
อีกหนึ่งสูตรนะคะ หวานหน้าแล้งค่ะหวานผักบุ้งหน้าแล้งนะคะ
ฝนที่ไม่ได้ลด ไปลดดิน
ถ้าหน้าฝนพี่ตู้บอกว่าไม่ต้องรดหน้าดินนะคะอันนี้ก็คือคลิปนี้ก็คือปลูกผักบุ้งหน้าแล้งนะคะ
ดินมันแห้ง
ที่ดินหน้าดินของเราคือมันแห้งนะคะ แห้งไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ เราก็เลยต้อง
ไปข้องฝุ่น
รดน้ำค่ะวันนี้พี่ตุ๊กก็อยากแบ่งปันอีกนะคะเพื่อสร้างรายได้นะคะเลี้ยงครอบครัวค่ะช่วงนี้ก็ผักบุ้งเราก็
ฝุ่น ไปข้องอัน ว่าแพง50-60 บาท
ค่ะช่วงที่แพงๆก็ 40-50 บาทนะคะ อันนั้นปุ๋ยสูตรอะไรน้อง
15
ค่ะ แล้วทีนี้นะคะบางท่านก็เราเอา
เดี๋ยวสิ
ทีนี้หว่านปุ๋ยสูตร15 15สูตรเสมอนะคะวันนี้ค่ะถ้าใคร
สูตรยูเรีย มันไงคือใส่ยูเรียยัง
ค่ะใช้ได้ค่ะเพราะว่าสูตรเสมอสูตร15 15นี้ใช้ได้ครบวงจรค่ะ ไม่เป็นพิษนะคะแล้วก็ เคมีนิดหน่อยนะคะแล้วก็หว่าน
เดี๋ยวแกมาตอนนี้ที่ทักแกมายักครั้งแล้วลูก
ค่ะ ค่ะนี่ก็หว่าน
เอาแกมาดู
ค่ะ นี่นะคะนี่
นั่นแกทั้ง
แกบ
เดี๋ยวถ้าเบิ้งแก
ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้หวานวันนี้นะคะนี่
แก ตักอายุพุ่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเบิ้งแก
ค่ะ
แกพก
เราก็หว่านพอประมาณนะคะ ไม่ถึงกับเยอะมากค่ะ
เดี๋ยวถ้าแก
เหตุผลนะคะเพราะว่าเวลางอกขึ้นมา
จะได้กินอาหาร
ผักบุ้งก็ได้กินอาหารไปเลยนะคะ นี่ใช้ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าแก
ต่อไปก็โรยด้วยแกลบธรรมดานะคะค่ะวันนี้นะคะปลูกผักบุ้งหน้าแล้งค่ะสูตรนี้เลยนะคะตามนี้เลยตามคลิปนี้เลยนะคะถ้าใครอยากปลูกผักบุ้งขายค่ะ วันนี้เรามาแบ่งปันอี
เลขกระดาษ
กคลิปอีกรอบนะคะเอาคลิปใหม่ๆล่าสุดนะคะ ค่ะแล้วก็แกะโปะหน้าดินนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็รดน้ำอีกครั้งใช่ไหมพี่ ค่ะ แล้วก็รดน้ำตามอีกครั้ง ตอนที่เราปลูกผักบุ้งใหม่เราต้องรดเช้าเย็นไหม ค่ะแล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะเราหว่านเมล็ดใหม่ๆช่วงนี้เราต้องรดเช้าเย็นหน่อยนะคะ
ว่าเดี๋ยวดินโป๊กเอาแกบโป๊ก
เพราะว่าเราเอาแกลบค่ะแกลบปลูก โปะหน้าดินเพื่อความชุ่มชื้น ค่ะ นี่เลย บรรยากาศที่สวนค่ะ ทีนี้ก็รดน้ำตามใช่ไหม
เออ
ค่ะนี่
ค่ะหัวได้เอา แกบลงพ่อมันได้
อ๋อค่ะ อย่างนี้เลยนะคะก็ เปรก็ประมาณค่ะ
เอามาไว้นี่แน่ ตักมาไว้โลด
ค่ะ
ตักเต็มเต็ม
ความหนาของในการก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะนี่นะคะนี่ มาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือเราหว่านวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมที่หว่าน1 วันนะคะ เมื่อวานนะคะ อันนี้เมื่อวานนี้เองค่ะเมื่อวานตอนเย็นนะคะนี่ ค่ะ เมื่อวานค่ะอันนี้คือเมื่อวานตอนเย็นนะคะกำลังงอกออกมาค่ะ อันนี้2 วันนะคะทีนี้เราไปดูค่ะนะคะ นี่ ประมาณทีๆห่างๆก็ประมาณนี้นะคะ พอเวลาเรา ต้น ใหญ่ขึ้นมามันจะพอดีพอดีเลยค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะอันนี้คือ2 วัน งอกดีมากเลย ค่ะ สอนแดงไผ่เก้านะคะเกิดดีมากระยะห่างก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เมล็ดยังไม่ถอดออกจาก ลำต้นเลยนะคะ เนี่ย สวยมากค่ะ2 วันทีนี้ก็มาดู3 วันค่ะนี่3 วันนะคะเนี่ย แปลงนี้3 วันค่ะสวยมาก เห็นไหมจะถี่อยู่ประมาณนี้ นี่อันนี้3 วันนะคะ อันนี้4 วันค่ะ4 วันนะคะเนี่ย ค่ะตรงนี้4 วันค่ะ โตขึ้นระยะจะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ4 วันค่ะ สุดแปลงเพราะว่าพี่สาวก็จะปลูกวันต่อวันต่อวันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะประมาณ7 วันค่ะใส่ปุ๋ยอีกรอบนะคะ อันนี้คือตอนนี้คือเราใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะยูเรีย รดนะคะ7 วัน ฮะ พี่ตู้7 วันพี่ตู้ใส่ปุ๋ยยูเรียไปเมื่อวานไม่ได้มาถ่ายนะคะ ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะกะ ตามนั้นค่ะวิธีสูตรใส่ปุ๋ยยูเรียก็ดูตามคลิปเก่านะคะ อันนี้7 วัน ทีนี้ก็มารอถอนเลยนะคะ15 วันค่ะหน้าร้อนผักบุ้งจะยาวไวนะคะจะโตไวค่ะ ได้ถอนแล้วนะคะแปลงนั้นค่ะ นี่สวยมากนะคะวันนี้ก็พามาชมนะคะสวนพี่ตู้ค่ะ ปลูกผักบุ้งนี่ถอนแล้วค่ะ วันนี้ถอนอยู่ประมาณแค่นี้ก่อน เพราะว่าแบ่งปันเพื่อนบ้าน ก็ให้เพื่อนบ้าน เพราะว่าพี่สาวพี่ตุ๊ เพื่อนไปขายเองด้วยนะคะ ปลูกด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านปลูกด้วย แบ่งปันกันช่วยเหลือกันค่ะ การ ปลูกผักบุ้งขายหน้าแล้งนะคะ วันนี้ค่ะพามาชมตามนี้เลยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ เนี่ยสวยมากเลยผักบุ้ง ค่ะ พี่ตุ๊กก็จะปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันละกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ